สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ใครๆก็เข้าครัวค่ะ และเชฟกลับมาพร้อมกับโจทย์ที่ว่าเอาผักมาทำอะไรให้อร่อยนะคะหนึ่งในเมนูผักยอดนิยมค่ะ ที่เอามาทำเป็นอาหารเครื่องเคียงนะคะ กับอาหารหลายชนิดค่ะก็คืออาจาดค่ะ แล้วก็อาจาดในวันนี้เนี่ยพิเศษกว่าอาจาดธรรมดานะคะ เป็นอาจาดที่เกิดจากบ๊วยด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันค่ะ ส่วนผสมแรกนะคะในการทำอาจาดค่ะ เริ่มจากน้ำส้มสายชูนะคะ ที่เห็นเป็นสีออกเหลืองๆนี่เป็นเพราะว่ามันเป็นน้ำส้มสายชูชนิดหมักนะคะ มันจะทำให้ได้กลิ่นที่หอมกว่านะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่มีใช้เป็นน้ำส้มสายชูธรรมดาก็ได้ค่ะ ส่วนต่อมาค่ะก็คือเกลือป่นค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลทรายแบบไม่ฟอกสีนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้ค่ะ และส่วนผสมที่ขาดไม่ได้สำหรับสูตรนี้ก็คือบ๊วยดองนะคะ แล้วก็ผักที่เอามาทำอาจาดวันนี้เลือกเป็นแตงซุกินี่พริก แล้วก็ หอมแดงค่ะสำหรับอัตราส่วนผสมค่ะ สามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ foodtravel.tv ไปทำวิธีอาจาดบ๊วยกันค่ะ คุณผู้ชมคะ เราจะทำอาจาดบ๊วยด้วยการเอาส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ใส่รวมกันค่ะในหม้อค่ะ เริ่มจากน้ำตาลก่อนนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ เกลือป่นนะคะ แล้วก็ตัวบ๊วยนะคะ เราใส่น้ำบ๊วยลงไปนะคะ แล้วบ๊วยค่ะ เราใช้วิธีบี้นะคะ เอาเนื้อแล้วก็เม็ดใส่ลงไปด้วยค่ะ จากนั้นจะทำการต้มนะคะ แล้วก็เคี่ยวนะคะ จนกว่าส่วนผสมทุกอย่างจะเดือดแล้วก็เข้ากันนะคะ ใช้เวลาเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมทุกอย่างก็เดือดแล้วนะคะ น้ำตาลเกลือก็ละลายแล้วค่ะ แต่ว่าเราจะทำการเคี่ยวต่อนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ส่วนผสมเนี่ยข้นเหนียวค่ะ เราจะต้มเคี่ยวให้ เขาไล่ส่วนของที่เป็นน้ำเปล่านะคะ ระเหยออกไป เดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่ออีกประมาณสัก2หรือ3นาทีแล้วเราก็จะปิดไฟพักให้เย็นนะคะ แล้วเราจะไปจัดคู่กับผักนะคะ เดี๋ยวเราเคี่ยวแล้วก็รอให้น้ำอาจาดเย็น เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะอาจาดบ๊วยที่เราเคี่ยวไว้อะค่ะ ก็ข้นเหนียวแล้วเชฟก็ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนะคะ ตอนนี้เราพร้อมจะจัดเสิร์ฟพร้อมกับผักที่เราเตรียมไว้ค่ะ ที่เชฟเลือกเป็นแตงกวาหอมแดงแล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ คุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนเป็นแครอทหรือว่าเป็นกะหล่ำปลีก็ได้นะคะ หรือจะเป็นผักอื่นๆที่มีก้านแข็งนิดนึงนะคะ ส่วนตอนนี้ค่ะเราพร้อมจัดเสิร์ฟแล้ว เราก็เอาผักที่หั่นไว้นะคะ มาราดด้วยน้ำอาจาดบ๊วยที่เราเคี่ยวไว้นะคะ ค่ะเราก็จะเห็นว่าตัวซอส อาจาดบ๊วยที่เราเคี่ยวไว้มันจะข้นเหนียวหน่อยนะคะเดี๋ยวเวลาเขาลงไปโดนผักเนี่ย ผักก็โดนเกลือแล้วก็จะคายน้ำออกมา แล้วตอนนี้ก็อาจาดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถเอาอาจาดนี้ไปทานเป็น appetizer ก่อนทานข้าวนะคะเรียกน้ำย่อยได้ดีหรือว่าเอาไปทานคู่กับข้าวผัด พวก ทานกับพวกหมูปิ้งหรือว่าเป็นหมูสเต๊กก็ได้นะคะสำหรับอัตราส่วนผสมนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ foodtravel.tv ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ